กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับห่างหายกันไปนานนะครับ กับการถ่ายคลิปลงช่อง YouTube นะฮะวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้มี กิจกรรมให้เราทำนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ Yamaha Rider Club พัทยานะครับเขาจัดกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่ Yamaha Rider Club พัทยานะฮะ น้ำมันวันนี้นะครับ 31.14 นะฮะ ก็เรียกได้ว่าลงมานิดนึงนะฮะ เอา 95 200 ครับ ครับ เติมไป 206.4 ลิตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เติมไป 200 นะครับ ขึ้นมา 6 ขีดเลยนะฮะ แต่ว่ามันยังไม่เต็มหรอกนะ โอ้ยอากาศร้อนไหม วันนี้ก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมนะครับ ที่ Yamaha Rider Club พัทยาจัดขึ้นนะครับ เป็นการล่องเรือดูพลุนะครับ กลางอ่าวพัทยานะครับ เวลานัดรวมตัวนะครับก็คือ4โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาบ่าย 3:30นะครับ เราก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงจะไปถึงเวลาที่เขานัดกันนะครับ แต่ว่า ผมน่าจะไปเลทสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าออกมาช้านิดนึงนะกำหนดการในการขับรถออกจากศูนย์เนี่ยประมาณ5โมงเย็นนะ แล้วก็ไปถึงแหลมบาลีไฮสักประมาณ6โมงเย็น แล้วก็ล่องเรือออกไปกลางอ่าวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป ดูพลุกันด้วยนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าบนเรือเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไป เจอกันที่ศูนย์ Yamaha Rider Club พัทยาเลยแล้วกันนะครับ ไป เอาละตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่อำเภอบางละมุงนะครับ หรือว่าเมืองพัทยานั่นเองนะฮะก็ตอนนี้เราขับมา 64.9 กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็น 7 นาทีนะครับ เวลาที่เขานัดกันนะครับ ก็คือ 4 โมงเย็นนะครับ เจอกันที่ศูนย์Yamaha Rider Club พัทยานะครับ วันนี้นะครับ Yamaha Rider Club พัทยาเนี่ยเขาก็ จัดกิจกรรมนะครับ ให้ลูกค้าที่ออกรถบิ๊กไบค์กับ ทางศูนย์นะครับ ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับขี่รถเล่นนะครับ ไป นั่งเรือชมพลุกันนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามชมกันดูนะฮะ ก็เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ได้เจอกัน2อาทิตย์นะครับ สบายดีกันหรือเปล่า คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะ <laughs> คอมเมนต์กันได้นะครับ หรืออาจจะไม่มีใครดูคลิปผมแล้วก็ได้นะ <laughs> ลืมกันไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ ถ่ายเอาบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับ มาดูย้อนหลังกันได้นะ
รอห้องนี้เลย
โอเคครับ
เดี๋ยวเข้าไปรอข้างใน
ครับผม สวัสดีครับ
ปองไอ้ไหนดงปิงปองบอกไม่มา
โอ้ยมา นี่ชื่อคนแรกเลยป่ะเนี่ย
นั่นน่ะดิ โอเคเหลืออีก2 คัน ไม่ต้องถอดก็ได้ครับเพราะว่าอีกสักพักก็น่าจะไป
โอเคครับได้ฮะ
ตามกำหนดการน่าจะ2 ใช่ครับ
เธอบอกเธอจะกินกาแฟใช่ไหม
ใช่
กาแฟข้างในไหม
ได้
เท่เกิน
ทำไมรู้สึกว่าเสียงเบาๆแบบนี้มันเพราะจัง
<laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนออกเลยแล้วกันเนาะ มีทีแม็กเยอะจัง 1 2 3 4 07 คันเดียว
จริงเหรอคือคันนี้เหรอ
490,000 นี่ไง ไปเขาจะออกกันแล้วมั้ง โอเคนะครับ ตอนนี้เวลา 4:30 นะฮะ เราก็เริ่มออกกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราออกหลังเลยดีกว่า โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังจะขี่รถออกไปกันแล้วนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับ อารมณ์เหมือนออกทริปนะครับแต่ว่าไปแค่ พัทยาใต้นะครับ โอเคนะครับเราเลี้ยวตรง แยกพัทยาใต้นะครับ ไปแหลมบาลีไฮกัน โอเคนะเดี๋ยวเราขออนุญาตขับรถกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ พัทยาใต้แล้วกันนะครับแหลมบาลีไฮนะฮะตรงท่าเรือนะครับ วันนี้ก็ขอขับรถก่อนนะครับ โอเคนะตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับที่ แหลมบาลีไฮนะครับ พัทยาใต้นะฮะ อีกสักแป๊บหนึ่งนะ <laughs> อีกสักประมาณนาทีหนึ่งก็ถึงละ โอเคนะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่ ท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับตอนนี้ก็กำลังจะจอดรถกันนะครับเดี๋ยวเราเอาของกันนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เรือเลยแล้วกันนะครับโอเคไป โอเคนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ5 โมงเย็นนะครับ เรามาก่อนเวลานะครับเรือจะออกประมาณ6 โมงเย็นนะครับตอนนี้ก็
อุ๊ย
เวลาฟรีนะ
สีอันนี้ตีหัวแล้วน่ะ
อ๋อเหรอ ไปเดี๋ยวเราไปเซเว่นกันก่อนนะฮะเซเว่นก็อยู่ใกล้ๆที่จอดรถนะครับ
ไม่เห็นฉันเหรอเห็นฉันหรือเปล่า
ตอนไหน
เมื่อกี้นี้ในกล้อง
นี่ไงเห็นแล้ว
อ้าวเหรอ
<laughs> โอเคนะตอนนี้เราก็ออกมาจากเซเว่นแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ไปซื้อ น้ำมานะครับมากินไปก่อนนะครับ ผมได้มาเป็นเย็นๆนะครับของแฟนได้เป็นกาแฟนะกินกาแฟตอนเย็นเนี่ยนะ
คนง่วงอะ
อ๋อง่วง โอเคนะตอนนี้เราก็ นั่งรอนะครับแล้วก็เดินเล่นนะครับ เขาให้เวลาประมาณ40 นาทีนะครับมาเดินเล่น เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็ไปรวมกันที่เราจอดรถนะครับเพราะว่าเขานัดเวลานะครับรวมไปขึ้นเรือนะ ไป เดี๋ยวเรานั่งเล่นเดินเล่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ท่าเรือแล้วกัน โอเคนะครับ
มันต้องเป็นวิวที่สวยมากเลยนะบนนั้นน่ะ
บนนั้นโอเค
บนป้ายตรงนั้นน่ะเห็นหรือเปล่า
ให้ท่านผู้ชมดูด้วย เห็นสิ
ซูมไปที่หน้ามันพี่เอกเสียงพี่เอก
นี่ อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
ซูมเข้าไปที่หน้ามันเสียงพี่เอกอะ
อ๋อเหรอ
อุ้ยมันซูมหน้าหนูทำไมอะ
นู่นดูคนไปเที่ยวเกาะล้านอ่ะ โคตรเยอะ เกาะล้านอยู่ไหนเนี่ย
อันไหนเรือไปก่อนร้าน
ไม่รู้ไม่เคยไป
เหมือนกัน
เอาน้อง กัปตันอเมริกา โอ้ย จะถ่ายรูป
น่าขาวจังเลยอะ
ขาวดิปรับแสงเยอะเนี่ย โอเคนะตอนนี้เราก็กำลังจะไป จุดนัดพบนะครับที่เราจอดรถเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เวลาใกล้ 5:40 แล้วนะก็เหลืออีกประมาณ20 นาทีนะครับเราถึงจะไปขึ้นเรือนะครับเรือถึงจะออกเนาะ ไปวันนี้ก็
เดินไหม
คนค่อนข้างเยอะนะไปเราเดินกัน คนเยอะนะวันนี้เขามาดูผู้กัน
ดูผู้กัน
ดูผู้กันระบายสี
เออ
ไม่ใช่แล้ว
A few moments later.
โอเคนะตอนนี้ทุ่ม50นะฮะ ทุ่ม50นะครับตอนนี้2 ทุ่มนะครับก็จะมีพลุชุดแรกนะครับ ตอนนี้ก็ แฟนผมเมาเรือเรียบร้อยแล้วนะฮะอ้วกไป2 รอบ <laughs> นี่นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่กลางอ่าวพัทยานะครับ ที่เรามาก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับก็คือแหลมบาลีไฮนะฮะ อันนี้เราอยู่กลางอ่าวพัทยานะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะจุดพลุตรงไหนเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอชมนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะ นอนแล้วหนึ่ง โอเคนะตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นพลุชุดแรกนะครับ นี่ เป็นไงสวยไหม <laughs> นี่นะครับเขาก็จะจุดกันอย่างนี้ประมาณ ชั่วโมงกว่านะฮะ ตั้งแต่2 ทุ่มยัน3 ทุ่มกว่านะครับ จะมีทั้งหมด4 ชุดด้วยกันนะครับ
เมาตั้งแต่ไปยันกลับ
<laughs> ฮัลโหล ดีขึ้นยัง ไปกลับบ้านกันดีกว่า
เข็ดค่ะ เข็ดค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ
<laughs> ไปกลับบ้านกันนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ประมาณ สี่ทุ่ม 50 นาทีนะครับ เราก็กำลังจะขี่รถกลับกันแล้วนะฮะ อีกสักประมาณ 80 กิโลนะครับ ถึงจะถึงบ้านนะครับ รวมๆทริปวันนี้ก็น่าจะประมาณ 160 กิโลเมตรนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูพลุนะครับ แล้วก็นั่งเรือเล่นกันนะฮะ <laughs> เมาเรือนั่งไม่ไปไหนเลย
ไม่ไหวจริงๆเลย ค่ะเอาตรงๆเขาเข็ดเลยนะเนี่ยเขาเข็ดมากเลย
อ้วกไปกี่รอบ
4-5 รอบนั่นแหละ
<laughs> สี่รอบ
ฮะ
สี่รอบปะ โอเคนะ เมื่อกี้ผมก็แวะเข้าห้องน้ำนิดหน่อยนะครับ ปวดฉี่ ไม่ได้ฉี่เลยนะครับ ตอนอยู่บนเรือ <laughs> ตอนนี้ก็พร้อมกับบ้านบึงแล้วนะครับ อีกประมาณ 75 กิโลนะครับ จากนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เวลา ห้าทุ่ม 14 นาทีนะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่า เราจะถึงกันกี่โมงนะฮะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เราก็พาไป ดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ เผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากไปนะฮะ